နာလာရေတော့ဖူတော့ဝဲပွာလကွာဣတာစောတိတဖာခဲလတော့ပူဝဲတိခခိုင်လယုကောမှုနာကောတချီတနာရီအမနီတချီလီနော်မနာယောလီအဝဲတနာညယုတော့တကစောတခါဒီလေယကဟက်တေဂတီတကိုနော်တကစောတခါဒီဟီနိုလေချောင်းချက်စီကွယ်လောဝဒခုတော်တေဝဒเสียงจากชายแดนวอนรัฐบาลชุดใหม่แก้ปัญหาชายแดนให้จบเอาไว้นี่เมตากซอคู่ต่อเทวดาปะโอเลที่จะก็เชอเลยอยู่ดอก Cambodia ก็เชอตกปานี่คุยวดาปโดเลก็ทอดซอตพูนี่เทวดาที่เชอก็เชอตารีนี่มาอเมกเตอร์ตที่คอตะกี้ตากซอกวเลวดาเพคุยคีคีโทคีชีคือเพมือชาคออ่าตนารีตชีตชีตนารีตชีตนารีตชีลุยบนี่เนาะเพอปุกุยนี่หรออ่าตาคือเธอตบลอใหญ่ดอปูดอเวตีอเวก็คุลอลีอ่าภูมิใจไทยอปาร์ตี้นี่อเวดุนี่มาเวลาตาคือเธอเลตาดูเกทอลอเลอยู่ Cambodia ก็เชอก็รีบยาคือเบนุยเบญาเด้อเนเวเลจอพิรีปาคือเธอแค่เลบ้า <coughs> บ้ามันเนื้อคนเลยช่วงแต่เลอปูกุยอ่าตาดูลาเกทอนี่เอาเวมีปวดกันเลยเตเตพลุพลุเนาะแต่ชอบเราแต่เล Cambodia พอลาบาโคตาดอปือเวดาเปเตอาคนนี้บ้านนี่เวดาปาที่จะก็เชอติดผ้าเนี่ยสะเนาะโคตาดอปาโอเลที่จะก็เชอติดผ้านี่คือญาเวเทวดาปดุลาตอนพูนี่ที่จะก็เชอตารีมามีเชลที่เทวดาจิจานี่ตากซอกเวดาสุเมญาเพคุยคีคีโตคีชีคือว่ามาตากซอที่ผ้าเนี่ยเดเลลอเวดาเลอยู่ดอก Cambodia ก็เชอเลตีกว่าตีดอเวดาว่าตัวโพธิผ้าตาอุตะบาขาดอปดุลาโซตพูอีลาตุเวกเฮนลอเปทีเปกอนี่เดอ่ามีอ่ากบ้าดีเลคอเลจิจานี่หมอบามนุโคตาเลเทวดาปฏิบาเลอ่าภูมิใจไทยลาเมวดาก็คุลอลีอปาร์ตี้นี่เดอเวมันเนวดาตาเลก็เชลนี่ตกปาเลขะขะเทวดาวิบลอนี่ว่ามาตาก็โซเลตีกว่าเวดาตาพูดกะอามีเลประยูนอาสาวเวดานุยชิเตนี่เนาะเอาเวโอวดาเลิกกับเชิงสุรินเลนี่ตกปานี้เอาเวเชื่อขอเวดาตากตูที่พาเลอ่าก็คู่เลก็เกียร์เวดาปกอเลอนุทินอปดุเชื่อขอเวดาตากตูที่พานี่เลอนุทินปดุอ่ะอู้เทวดาเลที่จะก็เชิญนี่เกลียวแต่เปียเขาเมเตเทวดามาอเมกเตอร์เนาะลือผาทอตาคูตาคาตาโชเกตบลาตตีนอตบลบามาจานี่ตกีบ้ามนึกกูแต่เละเทวดานมาเมเตนมาเมพลูนี่เด้อปวดตัวโพโลเลที่จะก็เชิญนี่กันนี่เลกีพีมาโอบาเวดาเอเอซีซีตบลอนมาจานี่เดเทวดาดูเกทอนบลบาจีตาดูวีเดฮกีเกดูลกาตาจีกาเลกลุเลจีเทวดาตาจีดาคีบลอยเนี่ยตาจีเลละกะลาอาโคตาตอนนี้เด้อ เทวดาเลกตีทอสิกเวดา อาเกเนาะเลยอยู่แล้ว Cambodia ก็เชิญตีတော့ခေါ်တေဝတီတော့မေဝီနေအာဝီဘလောနေလဲနကမလေမာကာတော့ Cambodia နကိုအော်တော့ပက်ထရိုကိုနေနတလို့ချုံမပါပီစီကွခဲလေတေဝဒပွာတိဖာဒီ ပွာတဖူပွားဝဲနူဟီတနေနာကေချောလတာပါ ပီစီကွခဲလေတေဝဒအခုတတော့န policy နတပ်လလနတဲလောခလေနမပွားခုထရာခနေနပမောင်မင်းနေတဝဲနော်ဘာမနုခိုတာလေတာလ Cambodia နေနာအောတာတနေပါနော်ပွာပွာတီပိုကိုဖိုနာအောတနေပါနော် Cambodia အတီကိုခုနာတိဖာနေနာအောတနေပါဘာမနုခိုတာလေပွာတိဖာနေမာချေအေတာထုရေတာတာထောလေယိုတပါနေထောဘလောအခုနေတေဝဒကခိုင်ခေါနေတာတာခုထနေဘခုထဝီလီအသူဝဲတိဖာမေဟဲချေတိုချေခွေမေမာချေအေဒိုတာမေထုရေတော့တာသာထောနေနတလုကနာအဝဲထုကလူလိကလူပါတေဝဒထိုလိကလူပါအဲအခုတတော်နေတေဝဒပူချောပူခေါ်တေဝဲဘာဖူပွားကြည့်ဝဲနေသူအဝဲဖာနေလောဝေဘလာနေတေဝဒမေဘာခလမှုကလဝဲကွာတာမလေမာကာအာတာမလေမာကာဘောကီတီမေရီကတိပေါ်မေရီဟူဘေဟူစာတိဖာမေရီနော်လက်တီချကောချနေအာတေဝဒနမေပိခါနေဘူဘေဘူစာလေယိုကောပါနေအပွေဒိုးတော့လောနော်နတလူအော်တော့ပါတေဝဒဘမ်တတိလေလာပူကွီနေနချနုကောဘောကီတီနချနုကောဟူဘေဟူစာလေယိုကောတပါနေတာလူတာပွေတာဖိုတာလီတိပါနေအပွေလောတေဝဒဝေဘလောနေတာအောတာအောတိပါနေနတပလေချာနေပါပေကလေဟလေမေသူအာမေဘူဘေဘူစာလာဘာစာအောဝဒနေချာနေနော်မီရေနော်အဲဘာမနုခိုတာလေနေတေဝဒပွာတိပါနေတာစာထောဘလတခေါမေတခေါမေလပတိညာတာနေတေဝဒတာသူတော်သာလို့တူတော်နော်ဘလောနော်တာသူတော်သာလို့တူတော့ပွာ Cambodia တူလို့ပွာ Cambodia အစာဘူးနော်ဘလောပါအခုတတော်နေတယ်တဝဲဒူတာနမေတမတေတေဖလူဖလူပါနေပွာလာဘကောဘခဲနိုဒါပွာကောဖိုလတီချကောချီလောပွာတိဖာနေအဝဲကမာချေနာတကတတကတလပါဝေဘလောနေတဝဒတာဒူသဝရဝမီစာထောနေမောမေကတဲ့နော်ပမေပါကြည့်ပမေပါဟာပမေပါကြည့်ဥလာလာလတလောကနာကေနေပိုကေနော်ပိုကေတဝဒမာဒီတော့ခီဘလတဘလတဘလတိုခုတဘလခီဘလတဘလာပူကွီရေအမေမေသဘလနေတော့ပမေပါကြည့်နေပကပါကြည့်လာအလောခီကတဘလတေဝဒချီချာနေနေอืมမေမေဘာခါလကလုချေလအဝဲပတုအတာချော့ထွဲနော်ပွာလဘကြည့်တာတူတိဖလာပူခွေနေဒီတနေဘချေလီတေဝဒနော်ဘတုဟိတာလလပပွေနေလောအာဖူဘကြီးပဖလာတော့ဝဒချာနေဘာလို့အတာတူဘဖာနေလောနော်ဝိဘလနေတော့ကွေဝဒတောက်တာလက်တီချကောချတိတဖာအာလောချောတာတာမာလေမာကာ အာตาคอทอคอลออัตเรโกวดาเลตลาดชายแดนช่องจอมอำเภอกาบเชิงเนาะเทวดาเลลอกวัวเพชรนี่คือใครนี่ดูที่บ้านเลยอ่าตามมาเลมากานี่เลตาอ่าปกติจะเลยตมูทอเกทอดิตลาปุกุยบะหมอเนาะอยู่เทวดาเงียบเหงาตาบุตาบัวอ่าแม้ยังไม่พบการสร้างสถานการณ์ของกัมพูชาหลังเลือกตั้งก็ตามเทวดาเพตาคือเธออยู่ก็เลือกบาวีนี่เด้อบริที่ว่าเลย Cambodia ตะกปานี่มาเตอทอเตอหลอตาดีบาบาสนากิลอนี่เด้อเลยอยู่กว่าบ้ามุบ้าดาตะกปานี่อุขกว่าเวดาตาอุตาเลที่จะก็เชทอโบนี่หรอเนาะไม่ไม่เลยปล่อยแล้วอามาเลยมากาเอาตาเลยที่จะก็เชที่พาเนี่ยดูออท่ออ่าตาชาตาเผยอัลลอเนาะดิต่อเดออปุกุยลอปว่ากูโพปว่าญอโพเนาะปว่าเลหาลูกเวที่ว่าเมตอาเทนี่เตอร์บาบาชาตนากิเนี่ยเดอปว่าที่ว่าเนี่ยออท่อแซมอดิต่อเดออ่าก็อุ้มมูโอเกบาเวดาวอเวบลอนี่เดอเชื่อขอเวดาอาตามุลาตุปาติพาสูปดุลาโตเนาะวิบลอนี่เดอเทวดาเลมากีทอมุกลเวกว่าอ่าเมนเมบาคนนี่เดอที่เชก็เชตากีตากลนี่เดออ่าเมมาเมกเตอร์หมอเนาะก็ไม่บ้าดูเดดูเดียกเตอร์เมตดูบาคนนี่เดอมาเดียกีทอซูอ่าบ้ามนั่นเลยเทวดาตากีลาริโดเตอร์นี่เดอปากวโพติปากบ้าผีอมาอ้ออ่าดีนี่หรออ่าวิบลอนี่เดอตั้งซอกเกวดาสุเมญาเทวดาแหล่งข่าวรายงานว่าทหารกัมพูชาเริ่มมีการเคลื่อนไหวตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาเนาะความมาตั้งซ้อนนี่อ่า <coughs> เทวดาเลยที่ว่าเวดาเลย Cambodia ที่ว่าสาธออัตหูตาเกอ่าเลเพมนาลีคอมยเพตาคือเธอเลยอยู่ก็วีนี่เดสาธอที่อตุเวที่ว่านี้อัตหูตาเกเฮมาป่วยเท่าเวดาตุกีบาเลที่เชก็เชอหลอชอตาตาลอเลช่องสเมตตาเมือนทมเนื้อตาดูตายาลอลาปุกุยนี่หรอเนาะเลก็ชาเนี่ยก็ได้พนมดงรักเอ่อซึ่งทหารไทยยังคงจับตาติดตามความเคลื่อนไหวของทหารกัมพูชาอย่างใกล้ชิดและโยตุตกปาตนากีเทวดาขอกว่าเวดา Cambodia อาตุที่ผ้าอัตตาหูตาเรบุบุที่จีนี่หรอตากระซอนเนี่ยกวยเวดาตุเพนี่นี่หรออ่ะอาคูตาตอนนี้เดลอที่หรอเนาะปดูตอดูพูยบ้าขาดอที่เชก็เชอตาเรนี่ดูจะชมมุตาเลเกวดาตามาผัดดุคาลาสุเวติภากับบ้ามาเวดาหมอเนาะไม่ได้มาบาดูอาตานี่เอ่อตะกเตอร์บะก็บ้ามาเวดาตุลากเตอร์เนาะคอมยอเมตขาละบาเดตบ้าขาละตานอนนอตปาละบาเจจานี่หมอเนาะโอเคปาพลาดูสิญาติพุทธโกโพเทลอตับลือ